นะฮะลูกค้าโทรมาสั่งสีนะครับผมต้องการใช้ด่วนๆเลยฮะเพราะอยากเอาสีไปนอนกอดให้อุ่นใจนะฮะตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้มฮะสีเขียวเข้มมุกนะครับตัวนี้จะเป็นมุก special นะเหลือบเขียวเหลือบน้ำเงินม่วงหน่อยๆฮะเป็นสีเขียวเข้มๆออก ติดดำหน่อยอะนะฮะสวยตามสไตล์ของมันเลยนะฮะสี TKG 725P เดี๋ยวเราไปทำรีบทำให้ลูกค้ากันเลยดีกว่าเลยรีบเรียกไรเดอร์ไปส่งเลยลูกค้าอยู่แถวพระราม 5ไปครับ อ่ะช่างสีออกมาแล้วครับเรามาดูสีกันใกล้ๆดีกว่ามันสวย งามขนาดไหน โอ้โหตัวนี้มุกผมบอกไว้เลยเป็นมุก special เกล็ดใหญ่นะฮะ อลังการมากมุกเนี่ยอลังการมากเหลือบเขียวเหลือบน้ำเงินนะด้วยตัวโทนสีเนี่ยจะออกเป็นสีเขียวเข้มๆนะสีเขียวเข้มๆดำๆนะฮะ นะเห็นไหม เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มาคนให้ดูดีกว่าจะเห็นรายละเอียดสีค่อนข้างเยอะกว่านี้ นะฮะเห็นนะเห็นนะ เห็นไหม เมื่อสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ ทำการปิดฝาส่งให้ลูกค้า ลูกค้าท่านนี้นะฮะอยากได้แลกเกอร์ top ด้วยนะฮะดีๆหน่อยนะไปพ่นรถเบนซ์คลาสสิกนะฮะนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนกแก้วตัวนี้รหัส255นะแต่ hard จะเป็นเบอร์94นะ hard มีหลายตัวหลายรหัสสีนะ เบอร์นี้จะดีที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเรียกไรเดอร์นะฮะไปส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยแล้วลูกค้าอยู่แถวพระราม 5นะเดี๋ยวไรเดอร์จะไปส่งให้ถึงบ้านเลยครับเอาไปครับปิดฝาครับแพ็คส่งฮะ